It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่พี่ชนบอกไว้เลยนะ ในทุกๆวันของการแข่งขันเราจะแจกกันทั้งหมด
วงแย่ๆมันน่าจะไม่ล่างหรอกมั้ง
2 รางวัลนะคะ เพียงแค่สแกน QR code ตรงนี้ก็จะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับแล้ว
เฮ้ยหรือว่าจะนั่งวิเคราะห์เกมดีวะไม่ได้วิเคราะห์เกมนานแล้วเหมือนกันนี่
โอ้โหเท่ากับว่า 6 วัน 12 กล่องนะครับ คุณพระเยอะจริงๆครับขอบคุณด้วยครับ
ว่าไงวัยรุ่นสนใจไหมวิเคราะห์
โอ้โฮ
สำหรับทางด้านของ
เกมมีไหม
FW Box ครับ หรือว่า FWTV นะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เข้ามาร่วมเขาเรียกว่าสนับสนุนนะ ให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมกับในส่วนของทัวร์นาเมนต์ด้วยนะครับผม
อืม ใช่เลยนะคะ อันนี้ค่ะ ต่อไปเลยนะคะก่อนที่จะมีการไฟท์เดือดๆกันค่ะ ฝากด้วยแล้วกันสำหรับข้อมูลข่าวสารนะคะ จากทางของ Facebook Fanpage Leo Thailand นะ อันนี้ก็คือจะมีตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดีๆ แจกของรางวัลมากมายจากทาง Leo นะคะ มีคอนเสิร์ตออนไลน์ให้ได้ฟังเพลงกัน มีรายการต่างๆที่น่าสนใจนะคะ ไปติดตามกันได้ค่ะ แล้วทั้งหมดเนี่ย3คิวด้วยกันสำหรับทางของเมจิกอะแบบนี้เซเวียลำบากอีกแล้วเหลือมาเป็นเอวาเจลินนะคะอยู่เนี่ยระยะนั้น คนเดียวเปลี่ยวใจแล้วด้านนี้ 2M มาเจอกันนะ MM กับทางของมิดแล้วโอ้โหขับมาสวนสนามคู่ขนานกันมาเอาแล้วแมนซาเวจยังไงรถใหญ่รถกัน
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ทีแล้วมันจบกันอยู่กันขนาดนี้โอ้โห
เวอร์
Jacob ตั้งหลักไม่ทันนะฝั่งในส่วนของแมนซาเวจร่วงไปแล้วตามโจตรงนี้เป็นแต้มกับทางของมิดแต่ว่ามันโถ
มาดิ ปื้มเอาให้และ Ezqelusia กูล่วงแต่นันเอาให้
ไปได้ Ezqelusia มาค่ะที่ลงแมนไปได้ทางของมันโถขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
และ Ezqelusia กู วิ
โอ้โห มาเฟียสะพานพุทธนะครับคุณผู้ชมครับ Jacob ครับไปยิงใส่ทางด้านของเฉาก๊วยลงไปเหมือนกันเฉาก๊วยเซตเดทมาใส่
ยิงตีนจนน็อกกูถามจริงเถอะวะ ยิงโคตรยากเลย
Jacob ลงไป โอ้โห เอาแล้วผมวัยรุ่นสะพานพุทธตรงนี้ยังไง ตามมาอีกหนึ่งครับผมแบบนี้โอ้โหจอถอยวิ่งมาก่อนครับแล้วมีจอร์ด
ปื้มน่าจะตายว่ะเฮ้ย ชาร์เปอร์ช่วย
พี่จอร์ดแหมเป็น
เฮ้ย
จอร์ดเร็วจอร์ดสว
ตัวที่ลงมาเล่นแทนนะครับผมแล้วทำไมไปปิดงานหน้าของมูรินมอร์ครับจบอันดับที่
ย สวยจอร์ด
15 ไปครับเป็นหน้าของจอร์ดนะปิดงานไปชิกซิงแต่หน้าของมาเวลิกลงไปเหมือนกันและชิกซิงแต่หน้าของแชงลงไปเวทโดนน็อกไปหนึ่งคนสุดท้ายเป็นชิกซิงปิดงานแซมแม้ไปเลยครับไอคอนิกจบ 14ครับผมและจอไปสำหรับของ
สุดยอดเลยจอร์ด แต่ปื้มตายอยู่ดีเออ
Jacob ออกจากเกม
ไม่เป็นไร เหลือ3คนก็ยังดี
โอ้อะไรเพราะว่าตันนะแล้วตรง
เอาครับเหลือ3คนครับเพอร์เวอร์มูดครับยังไม่ได้เข้าเพรโซนเลยนะครับผมในวงเฟสต่อไปครับแล้วเป็นหน้าของเบลมอร์ดครับตัดหน้าของเน้นๆลวกไป
ไอมอนพักเดือนหนึ่งเต็มๆ โอ้พี่เน้น
เดเซตมาแบบแจมได้ทุกไฟเลยทีเดียวนะคะ
วันๆไม่ทำอะไรแล้วมั้ง
scope ระยะไกลแบบนี้เป็นคูณ8 ค่ะแล้วเห็นหมดเลยเห็นผู้มูดด้วยนะคะมุมนี้แล้วเมื่อกี้คือยิงน็อกไปแล้วนะคะอาจจะต้องมีการล็อกรถมาแล้วเห็นมีมอเตอร์ไซค์ไหลลงมาพยายามจะเคาะใส่แล้วโอ้โห
โบะโบะโบะ
damage เข้าไปอีก27โอ้ระยะนี้เคาะเรื่อยๆเลยค่ะ
โอ้
ตายอะนี่
เอาครับแล้วเทสเพลเยอร์ยิงใส่หน้าของไมตีโซเลิฟลี่ครับลงไปเหมือนกันวงซ้ายแบบนี้ครับพี่น้ำครับวอลเลย์เดอร์มาจุดศูนย์กลางแน่นอนครับดูตรงนี้กันก่อนนะหนูลินครับกำมาเป็นแฟลชแล้วสับมาเป็นหน้าของเอสเอลมาค่อยๆเคาะใส่ไปจัสโมเมนต์อีกด้านหนึ่งแต่หน้าของริวโบสลงไป
อุ้ย ยังยิงเข้าหัวอยู่ไอ้บอล ยิงกันเวอร์มาก พี่แม่นะไม่กดดัน คนเรามันเล่นกับความกดดันอยู่แล้วเป็นปกติผมว่า ทุกคนมันเล่นอยู่กับความกดดันมันอยู่ที่ว่าใครมันจะยังไงอ้าวโห
และสามหน้าของริวโบสเทไปหน้าของเทสเพลเยอร์ครับตรงนี้เจสปาร์เกอร์แต่หน้าของเทสเพลเยอร์ลงไปเหมือนกันจัสโมเมนต์แต่หน้าของ
FW กู กรอบเลย
ไมตีโซเลิฟลี่ครับออกจากเกม โอ้โหข้ามสะพานข้ามน้ำมาแบบนี้ FW โดนอีกหนึ่งแล้วบิลลีฟโดนซับเกตไปลากยาวมาบอสเซนโดนน็อกจากเจสปาร์เกอร์ยังร้อนแรงต่อเนื่องเจสปาร์เกอร์
โอ้กรอบเลย
โอ้โห เป็นไงล่ะสิงโตทะเลนะคะตรงนี้เจอฟูเซนเบรกเอาไว้ก่อนเนี่ยแต่ยังคงเหลือจัสโมเมนต์เอาตัวรอดออกไปก่อนนะคะวันนี้ตัวยิงหลักของทาง
มาดิเจอไอ้แก่หน่อยเว้ย เอาเว้ยไอ้แก่ มาดิไอ้แก่เป็นไง
FW ค่ะแล้วด้านนี้โอ้โหไปได้ในส่วนของเจสฟักเกอร์กันมานะเทเพเยอร์ตรงนี้ไหลตายเป็นคิวกับทางของเจสฟักเกอร์ไปแล้วเลสเมื่อกี้ค่ะไปโดนซ้ำจากทางของเอมิมาของทีมก็ได้ในส่วนของแซดบอยมาแล้วจัสโมเมนต์สุดท้ายไม่ไหวอะโดนปิดงานไปโดยทางของอาซิมอฟแฟดไปได้เจ้าแมนเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน
โอ้ยแก่ ไม่ได้เรื่อง
โอ้โห MHB ก็ลำบากครับเดเทดนี่เริ่มอาละวาดแล้วนะครับผมจุด
โอ้โหเอาอะไรไปรอดอะ MSC ไม่รอดแล้ว
high ground ครับสามารถยิงกดใส่ด้านล่างได้เรื่อยๆนะครับผมพี่จอร์ดไปครับ
ช่องหลัก FPS Thailand ครับคิว
แล้วเป็นชิกซิ่งไป
อ้าว
steal kill นะครับ11 kill แล้วชิกซิ่งเก็บคนเดียวไป5นะฮะ
อืมใช่
โอ้เก็บ kill เยอะจัดและมีสิทธิ์เป็นแชมป์สูงมากชิกซิ่งยิงผ่านโอ้โห ต้นปาล์มต้นมะพร้าวกิ่งที่58แล้วเรียบร้อยแม็กโซนัสครับตายไปด้วยบูโซนชาร์เปอร์จบอันดับ3นะครับ
โอเคเมจิกมีโอกาสแชมป์สูงมาก
7 AM อีกครั้งหนึ่งนะคะเมจิกกับทางของ MiTH ค่ะ
มิด
ด้านนี้ AWM ด้วยนะบอกรออยู่แล้ว Ezqelusia ก็มีเป็นเดสลาคูณ8แต่ว่าหมวกเนี่ยเริ่มแดงๆแล้วนะคะต่างฝ่ายต่างรู้ตำแหน่งกันค่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะตัดสินใจยังไง
ต้องข้ามไปชิดเนินอุ้ยแต่มี smoke เยอะ ได้นะได้นะ smoke คนละห้าแล้วอะยังต่ำ
เอาละครับผม4ต่อ3คนทำเลหรือว่าชัยภูมิของเมจิกดีกว่านะครับเป็น
ต่ำๆก็คนละห้าแล้วอะ smoke อะ ได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะได้อยู่นะ
มุมสูงนะครับสามารถมองกดมาได้ฮะ
ใช่ค่ะน่าจะต้องรอเฟส 8แล้วล่ะค่ะว่าจะบีบไปไหนนะคะสำหรับ
ใครกด support มาไม่ขึ้นชื่อ
จุดกึ่งกลางวงนะ
I'm so sorry
โอ้โหเอาครับ แหมตอนนี้ Made in Thailand นี่เป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าคุมงานนะครับผม
ขอบคุณ support นะครับขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้
ถ้าพูดถึงอันดับนะในตารางเนี่ยเมจิกตอนนี้อยู่อันดับที่
เอาครับ
5 นะคะแต่จบเกมนี้เนี่ยโอ้โห 12 kill แล้วเดี๋ยวต้องบวก placement อีกเนี่ยอันดับอาจจะกระโดดขึ้นมาได้เลยส่วน MiTH เองนะคะตอนนี้อยู่ที่ 109 แต้มนะ 71 kill ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันค่ะว่าจะมีเฮ้ยการขยับขึ้นแซงได้แค่ไหนสำหรับทางเมจิก
อยู่ที่ 6ที่ 6 12 แต้ม
ใช่ครับ
แซงเดย์นะนี่
ต้องบอกเลยว่าเมจิกเนี่ยเขาต้องการ100 คะแนนก่อนครับให้เทียบเท่ากับเขาเรียกว่าหัวตารางนะครับ
แซงเดย์ขึ้นมาแต้มหนึ่ง แซงเดย์ขึ้นมาแต้มหนึ่ง
ก่อนเริ่มเกมนี้เขา80 กว่าๆนะ
ใช่ค่ะ 82
น่าจะขึ้นหัวตารางนะมิด
และนี่ค่ะวงเฟส 8 มาแล้วคอมถนนอยู่ด้วยอะกลางๆแบบนี้เมจิกก็ต้องขยับอยู่เหมือนกันเนี่ยแล้วเจอคนลงผามาวิ่งซ้ายวิ่งขวา 43 damage จากทางของนกนั่น
เอาให้น็อก เอาให้น็อก โอ้โห ไม่น็อก นิดเดียว
เอาละครับแหมหัวหน้าวิศวะยังไงฮะตรงนี้สถาปนิกโอ้โห
ถ้าน็อกนี่ชิดได้นะนี่ แต่สุดท้ายเมจิกมุมได้เปรียบแต่มิด smoke เยอะเฮ้ยวงสุดท้ายเล่นได้ครับถ้า smoke เยอะขนาดนั้นน่ะ
เอาละครับผมของแรงครับเพชรเด็ดฮะ AWM ครับ แต่ก็ต้องดูครับว่าวงมันน่าจะจบทางลาดลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรอยันเฟส9ได้อยู่นะสำหรับทางของ Made in Thailand นะ
สุดท้ายแล้วมันวัดกันกลางวงอยู่ดีมันไปวงเก้าแล้วอะวงมาบีบเข้าตรงกลางอะ ไอ้เหี้ยบ้านแบบวงบีบเข้าบ้านคือโคตรสวยเลย
เอาแล้วไง
ปิดแชมป์ได้นะเนี่ย
แบบนี้ต้องเล่นที่ระวังอ่ะเมื่อกี้ยังดีนะไม่น็อกเลยนะเลือดเหลือเห็นแบบกระพริบติ่งๆอยู่เลยอ่ะ
แต่เขามีสี่ แต่สามได้อยู่ดี smoke ไปชิดเนิน แล้วก็เล่นวัด skill
น่าสนใจเลยครับแบบนี้
กำแพงมีให้เล่นอยู่
ออกซ้าย 2ก่อนหรือเปล่าครับไปรอเล่นใต้เนินครับเราดูครับธนวัฒน์สั่งธนวัฒน์รออยู่เหมือนกันครับผมพาวินครับด้านหน้าในสโคปของเขาครับแล้วพยายามจะพลิกซ้ายเช็คพลิกซ้ายเช็คไม่หนึ่งรอบพาวินครับรอเช็คซ้ายอยู่เหมือนกันครับสำคัญนะทั้งคู่เลยครับใครเปิดน็อกได้ก่อนเนี่ยทำให้อีกทีมเนี่ยเล่นอาจจะลำบากครับ
สวยๆเลย ใช่กลางวงไม่ได้จบถนนครับจบบนเขาแต่มิดได้เปรียบนะถ้าไปชิดเนินได้คือมิดได้เปรียบเรา
ใช่ค่ะ โอ้แล้วธนวัฒน์เมื่อกี้เห็นในตัว option เนี่ยไม่มี smoke มาด้วยนะ แต่ว่ามีพวกทั้ง Molotov แล้วก็ grenade อยู่พอสมควร
แต่ได้เปรียบคือก็ต้องทำอยู่ดีอะมันกดหัวได้อะเดี๋ยวมันไม่มีที่หลบอะ
option เยอะครับ smoke ข้ามถนนเมื่อไหร่เนี่ยเพชรเด็ดรอแน่นอนครับระเบิด
50-50 แต่ต้องไปชิดให้ได้ก่อนต้องออกจากบ้านให้ได้ก่อนถ้าออกจากบ้านได้คือ 50-50ละ
3 ลูกรอทำงานครับรวมถึง molotov ด้วยครับชิกซิ่งก็เช่นเดียวกันครับ
ค่ะโอ้โห
สามนอถูกต้อง
ผมเองดีมาก
ของเยอะของเยอะฮะ ตรงนี้ขนมาเยอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลแค่ไหนนะคะดูจากรูปการแล้วเนี่ยเมจิกเองก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของจำนวนผู้เล่นแล้วก็
น้องรักของพี่หายโควิดไปไวแกแหละ ขนาดมึงเป็นโควิดมึงยัง
position เองอ่ะมันต้องไหลลงมาไง
จะมีเวลามาเล่นแล้วอุ้ย
เพราะฉะนั้นต้องดู option วัดกันตอนท้ายเกมแล้วเมื่อกี้เลือดเหลืออยู่5เท่านั้นเอง
มิดหลอดเกาะมิดเลย
โอ้โห AWM ครับยิงผ่านซอกคอของธนวัฒน์
<laughs>
เกือบไปเหมือนกันนะถ้าเข้าหัวนี่ก็ล่วงทันทีครับ
ใช
สโมก่ไอบีเร็ว
เลือดเต็มยาน้ำมีครับมันเลยรอดนะครับช็อตเมื่อสักครู่นี้เอาครับรอ
ติด
ไอ้นันเอาสไนมาช่วยอุ้ยและไอ้นัน
ดูอยู่ครับว่ายังไง
ค่ะ
มิดหลอดอีกแล้ว
แล้วพาวินค่ะ เอาไงฮะ บอกกรรมมาแล้วนะ มีทั้ง grenade ทั้ง smoke นะ ถ้าสังเกตดูเมจิกเองเหมือน option จะค่อนข้างฟูกว่านะคะ
ถ้าชิดเนินไม่ได้คือจบละ
โอ้โห พี่น้ำครับเมจิกดีกว่าครับเมจิกดีกว่าครับเพราะว่าเขาอยู่ด้านบนเนินแล้ว MIT ต้องเดิน
นี่อะแต่ชิดเนินได้ เรียบร้อย
Ezqelusia เอคูรูเซียโอโลงครับ
ได้ก็เฮียละ
อ้าว
ผมแม่ชิกซิ่งครับแต่หน้าของ Ezqelusia น็อกไปยังไงต่อก็จะเปิดน็อกได้หรือเปล่า
เรียบร้อย
นั่น
ชิกซิ่งไม่ได้ double knock โอ้โหร่างทองชิกซิ่งหรือเปล่าวันนี้ double knock ไปแล้วแต่ยังมา ThanawatTH คนเดียวThanawatTH คนเดียวได้หนึ่งก่อนไหมได้หนึ่งก่อนแล้วไม่ไหวชิกซิ่งปิดงานอีกแล้วเก็บ 3 และเป็นทางด้านของเมจิกสปอร์ต15
มันยากครับมันยาก 15 คิวอะ เมจิก
kill เลยครับ
เยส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 
โอ้โห แล้วเก็บไก่แรกไปได้นะคะ
อยู่ป่า
ในวันนี้นะซึ่งนับเป็นไก่ที่เท่าไหร่ 2นะคะสำหรับทางของ
ทำเป็นหล่อไอ้หล่อไอ้หล่อยันซี่
Magic Esport ด้วยค่ะ